สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีเกี่ยวกับการลงงานให้เร็วขึ้นนะผมว่าบางครั้งอ่ะเรามีสมมติว่า สมมติว่าเอ่อผมมีผลงานนะผมมีงานสองสองตัวเนี้ยมันมันเป็นงานคล้ายกัน โอเค สมมติว่าผมมีงานสองตัวนี้เป็นงาน งานเอ่อ เป็นผลงานที่เหมือนกันแต่ แต่การออกแบบอาจจะแตกต่างออกออกไปอะไรแบบเนี้ยเช่น Black Woman อะไรประมาณเนี้ยแต่อันนี้ก็เป็น อันนี้เป็น Black Queen อะไรประมาณเนี้ยแต่แต่หมายความว่า keyword หรือว่าอ่า title อ่ะมันคล้ายๆกันเงี้ยถ้าสมมติว่าเราอยากจะแบบขี้เกียจ เอ่อหา keyword ใหม่เงี้ยเพราะว่ามันก็เป็น keyword ที่แบบคล้ายๆกันอยู่แล้ว วิธีลงงานก็คือเราต้องแบบ เอ่อเดี๋ยวผมจะมาบอกขนาดของตัวอะไรนะ อ่ากันหน้ากระดาษก่อนนะผมของ Photoshop อ่ะ เราต้องตั้งไว้ที่อืม สี่พันห้าร้อยคูณห้าพันสี่นะผม โอเค เราก็จะได้หน้ากระดาษประมาณนี้ หลังจากนั้นเราก็ อืม เสียงดังโอเค หลังจากนั้นเราก็ เอางานของเราเข้ามานะผม ถ้าสมมติว่ามัน มันเล็กไปอย่างเงี้ย แบบเนี้ย เราก็ปรับให้มันใหญ่ได้นะผม โอเค ประมาณนี้กำลังสวยนะผม อันนี้ผมปรับปรับเรียบเรียบร้อยนะผมก็ เดี๋ยวผมจะเอาไปลงงานให้เรียบร้อยนะครับ โอเค หลังจากนั้นเราก็เข้ามาในส่วนนี้ แล้วก็มาที่ตรงนี้ Your Shop มาตรงนี้นะครับ ทำตามเลยนะ โอเค ถ้าสมมติว่าเรายังไม่มี เรายังไม่มีแบบนี้เราก็กดตรงนี้ได้เลยนะ แต่ผมมีละ กดที่ Copy แต่อันนี้มัน เอ่อ มันเป็นงาน ที่ไม่เกี่ยวข้องนะ แต่เดี๋ยวจะทำให้ดูว่ามันต้องทำยังไง กดเข้ามาในส่วนนี้ แล้วก็หางานที่ เอาตัวนี้ก็แล้วกัน ตัวนี้น่าจะเป็นชื่อของไตเติลของมันก็คือ โอเค เอาคำนี้นะครับ เรามาในส่วนนี้ หา หา keyword ห้ามเกิน เกินห้าสิบคำนะครับผม อันนี้ก็ใส่อะไรก็ได้นะ ผมก็ใส่มั่วๆครับผม ใส่เข้าไป ใส่แค่เชิ้ตก็พอแล้ว แต่ถ้าสมมติว่าใครเก่งภาษาอังกฤษก็เขียนดีๆก็ได้นะ เผื่อลูกค้าแบบ จะ ชอบนะครับ โอเค ผมส่วนมากจะกะนะผม กะให้ไม่เกินห้าสิบ โอเค วางลงไป อืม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  อืม เราก็หาหา เขาเรียกว่าอะไรนะ หาสีที่มันเข้ากับ ดีไซน์ที่เราออกแบบนะครับ สี โอเค แต่สองอันนี้มันไม่มีนะ มี มีสีแค่ตะแค่นี้ แต่ก็ไม่เป็นไร เราปรับขนาดได้นะครับ โอเค โอเคนะผม โอเค ถ้าสมมติว่า เราจะเอาตัวโชว์ เราจะเอาตัวโชว์ว่าจะให้โชว์ตัวไหนอะครับผม ผมก็เออสามารถมาคลิกที่นี่ได้นะ ให้เป็น เออโดยหลักๆที่ลูกค้าจะซื้อก็จะเป็นสติกเกอร์นะผม สติกเกอร์อยู่ อยู่ อยู่ตรงนี้เนี่ย มันมีอันนี้กับอีกอันหนึ่งอันไหนอะ เออ มันก็อยู่ที่แถวนี้แหละ นี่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  แต่ผมอาจจะเน้นเสื้อ เพราะผมเน้นขายเสื้อ แต่สติกเกอร์ก็ขายดีมากเลยนะครับ ทำเป็นสติกเกอร์ก็ได้ โอเค ไปละ อืม Black Queen โอเค keyword ไม่เกินนะครับผม โอเค แล้วถ้าสมมติว่า อืม ถ้าสมมติว่าเราแบบมีงานแล้วให้ ให้แชร์ออกไปด้วยนะครับ ถ้าสร้างบอร์ดเองก็ได้นะ ผมก็แชร์ แชร์ไปในบอร์ดของผมแหละครับ โอ้ย โอเค ไม่เป็นไร แล้ว แล้วถ้าเราจะเอางานที่มัน เอ่อ เกี่ยวข้องกับผลงานที่เราลงไปเนี่ย เราก็เหมือนเดิมเลยนะ มาในส่วนนี้ กดที่นี่ แล้วก็ ตรงนี้ Copy แล้วก็ Title แล้วก็ มา copy ที่นี่นะครับ ต้องเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ ต้องเป็น Title ที่เข้ากับผลผลงานของเรานะ ห้ามเอาชื่ออื่นนะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยว ลูกค้าจะไม่ซื้อ โอเค แต่ keyword อะเพราะว่ามันคล้องจองกันครับผม ไม่เราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนเปลี่ยน keyword ละ แต่ข้างล่างนี่เปลี่ยนนิดนึงก็ได้ โอเค โอเค ดู มันจะเกินนะ เรา มันจะเลย เพราะฉะนั้นเราต้องปรับลากมันลงมา แบบนี้แหละ ก็เอาประมาณนี้แหละนะครับ ผมบอก สีขาวเป็นไง สีขาวไม่สวย สีแดงเป็นไง สีแดงดู โอเค แค่นี้ เราถ้าสมมติว่า เราปรับ ปรับ ปรับที่นี่ให้ตรงอ่ะ ที่เมื่อกี้ผมบอกเนี่ย ถ้าสมมติเราปรับที่นี่ให้ตรงแล้วอ่ะ เราเอา copy งานมาทำแบบที่ผมทำเนี่ย มันก็แบบจะอยู่ตำแหน่งที่ตรงนะ เราไม่ต้องมาปรับ ปรับทุกครั้งอะไรประมาณนี้ครับผม โอเค ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับผม สวัสดีครับ